สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ MotorMotive ช่องที่จะพาคุณไปสัมผัสกับยานยนต์รุ่นใหม่ๆเทคโนโลยีที่ล้ำสมัยและนวัตกรรมที่กำลังเปลี่ยนแปลงโลก วันนี้เราจะพาไปพบกับเครื่องจักรกลการเกษตรที่ถือเป็นตำนานของแท้ และยังคงพัฒนาอย่างไม่หยุดยั้งตลอดหลายสิบปีที่ผ่านมา นั่นก็คือ John Deere 8R Series รุ่นปี 2026 รถแทรกเตอร์ที่ถือว่าเป็นที่สุดของพลัง สมรรถนะและเทคโนโลยีในยุคปัจจุบัน เมื่อพูดถึงจอห์นเดียร์หลายคนคงนึกถึงสัญลักษณ์กวางกระโดดสีทองบนพื้นสีเขียวเข้ม และแน่นอนว่าสีเขียวและเหลืองได้กลายเป็นเอกลักษณ์ที่บ่งบอกถึงความแข็งแกร่ง ความทนทานและคุณภาพระดับโลกสำหรับจอห์นเดียร์ 8R Series 2026 รุ่นใหม่นี้ก็ยังคงสืบทอดเอกลักษณ์เดิม แต่ถูกยกระดับขึ้นอีกขั้นด้วยดีไซน์ที่ทันสมัยมากกว่าเดิม เริ่มกันที่การออกแบบภายนอกฝากระโปรงหน้าถูกปรับให้ดูโฉบเฉี่ยวและลู่ลมมากขึ้น ติดตั้งไฟหน้า LED ดีไซน์ใหม่ที่สว่างและคมชัดทำให้การทำงานในเวลากลางคืนปลอดภัยและสะดวกยิ่งขึ้น ตัวถังของรถแทรกเตอร์ยังคงมีความแข็งแกร่งแต่เสริมความทันสมัยด้วยเส้นสายที่เฉียบคมและลงตัว ด้านข้างของรถมีการออกแบบที่เน้นความสมดุล โครงสร้างแข็งแรงแต่ไม่ทิ้งความสวยงาม ล้อขนาดใหญ่ของจอห์นเดียร์ 8R Series 2026 ถูกออกแบบมาเพื่อรองรับทุกสภาพพื้นที่ ไม่ว่าจะเป็นดินนุ่มพื้นที่ขรุขระหรือแม้แต่นาแบบน้ำท่วมล้อเหล่านี้ให้การยึดเกาะที่มั่นคงและสามารถกระจายแรงกดได้ดีขึ้น ลดความเสียหายต่อพื้นผิวการเกษตรและเพิ่มประสิทธิภาพการทำงานจริงในภาคสนาม หากเรามองไปที่ด้านหลังรถรุ่นนี้ก็มาพร้อมกับระบบไฮดรอลิกที่ทรงพลัง จุดเชื่อมต่ออุปกรณ์ได้รับการออกแบบใหม่เพื่อความสะดวกในการใช้งาน สามารถยกอุปกรณ์ขนาดใหญ่ได้อย่างมั่นใจ และยังสามารถสลับอุปกรณ์ได้รวดเร็วขึ้น ช่วยให้เกษตรกรทำงานได้ต่อเนื่องและมีประสิทธิภาพสูงกว่าเดิม ภายในห้องโดยสารหรือแคบินของ John Deere 8R Series 2026 นับว่าเป็นอีกหนึ่งจุดเด่นที่สำคัญ ห้องโดยสารกว้างขวางขึ้นมีการใช้กระจกบานใหญ่รอบด้าน เพื่อให้ผู้ขับสามารถมองเห็นได้อย่างชัดเจน เบาะนั่งถูกออกแบบใหม่ให้รองรับสรีระและสามารถปรับได้หลายทิศทาง ใช้วัสดุคุณภาพสูงที่ทั้งทนทานและให้ความรู้สึกหรูหรา แผงควบคุมภายในเป็นระบบดิจิทัลเต็มรูปแบบ มาพร้อมหน้าจอสัมผัสขนาดใหญ่ที่รวมข้อมูลสำคัญทั้งหมดของรถไว้ในที่เดียว ไม่ว่าจะเป็นข้อมูลการทำงานของเครื่องยนต์ สถานะระบบไฮดรอลิกการใช้เชื้อเพลิง หรือแม้แต่การวางแผนเส้นทางการทำงานด้วยระบบนำทาง GPS ผู้ขับสามารถสั่งงานได้อย่างง่ายดายและแม่นยำผ่านปลายนิ้ว สำหรับเครื่องยนต์จอห์นเดียร์ 8R Series 2026 ใช้เครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบที่ให้กำลังมหาศาลมากกว่า 400 แรงม้าพร้อมแรงบิดสูงรองรับงานเกษตรที่หนักที่สุดได้อย่างมั่นใจ นอกจากนี้ยังมาพร้อมระบบเกียร์ Power Shift รุ่นใหม่ที่ทำงานได้ราบรื่นช่วยให้การเปลี่ยนเกียร์ตอบสนองได้รวดเร็ว ทำให้การทำงานในภาคสนามมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น ด้านความประหยัดเชื้อเพลิงจอห์นเดียร์ 8R Series 2026 มาพร้อมกับระบบจัดการพลังงานอัจฉริยะ ทำให้ใช้เชื้อเพลิงน้อยลงแต่ยังคงสมรรถนะสูงสุด ลดทั้งต้นทุนและผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อม ตอบโจทย์เกษตรกรยุคใหม่ที่ต้องการทั้งความคุ้มค่าและความยั่งยืน นวัตกรรมสำคัญที่มาพร้อมกับรุ่นนี้คือเทคโนโลยีการเกษตรแบบแม่นยำหรือ Precision Agriculture ซึ่งช่วยให้เกษตรกรสามารถควบคุมการทำงานได้อย่างละเอียด เช่นการกำหนดเส้นทางทำงานอัตโนมัติ การตรวจสอบสภาพพื้นที่ด้วยเซ็นเซอร์ การใส่ปุ๋ยและสารเคมีในปริมาณที่พอเหมาะตามความต้องการของดินและพืช สิ่งเหล่านี้ช่วยเพิ่มผลผลิตลดการใช้ทรัพยากรเกินจำเป็นและลดผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมอย่างชัดเจน ระบบความปลอดภัยก็ได้รับการพัฒนา ห้องโดยสารติดตั้งกล้องรอบคันแบบ 360 องศาช่วยให้ผู้ขับสามารถมองเห็นรอบตัวได้ชัดเจนยิ่งขึ้น พร้อมด้วยระบบเตือนการชนระบบควบคุมเสถียรภาพ และระบบช่วยเบรกอัตโนมัติเพื่อให้มั่นใจว่าทุกการทำงานปลอดภัยสูงสุด อีกหนึ่งความน่าสนใจของ John Deere 8R Series 2026 คือการเชื่อมต่อที่ชาญฉลาดรถรุ่นนี้สามารถเชื่อมข้อมูลกับสมาร์ทโฟนหรือแท็บเล็ตได้ผ่านแอปพลิเคชันของ John Deere ทำให้ผู้ใช้งานสามารถตรวจสอบข้อมูลการทำงานแบบเรียลไทม์จากระยะไกล รวมถึงอัปเดตซอฟต์แวร์ผ่านระบบ OTA เพื่อให้รถแทรกเตอร์คันนี้ทันสมัยอยู่เสมอ เมื่อมองโดยรวม John Deere 8R Series 2026 ไม่ใช่เพียงแค่เครื่องจักรกลการเกษตร แต่เป็นเครื่องมือที่รวมเอาความแข็งแกร่ง เทคโนโลยีและความสะดวกสบายไว้ในคันเดียว มันสะท้อนให้เห็นถึงอนาคตของการเกษตรที่ไม่ได้ล้าหลัง แต่กลับเต็มไปด้วยนวัตกรรมระดับโลก จอห์นเดียร์ 8R Series รุ่นใหม่นี้จะตอบโจทย์เกษตรกรที่ต้องการแทรกเตอร์ที่ทั้งทรงพลัง ใช้งานง่ายและมีเทคโนโลยีอัจฉริยะเข้ามาช่วยเหลือในทุกขั้นตอน ไม่ว่าจะเป็นงานไถ